สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็ยามมืดเนาะที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับพบกับกอล์ฟที่ฟอร์ดพระประแดงแน่นอนครับจะต้องมีรถหล่อๆมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของ 4 ประตู นะครับออโต้นะครับตัวยกสูงเริ่มต้นก็คือ XLS นั่นเองนะฮะ ลูกค้าท่านใดนะครับเพิ่งรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นมาให้แล้วนะครับใครรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะสามารถไปรับชมผลงานก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ ใน playlist นะครับหรือในวิดีโอก็มีแยกไว้ให้อยู่แล้วนะครับมีลงอยู่แทบทุกวัน ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวต้องบอกก่อนนะตอนนี้เป็นรถตัวโมเดลที่เปิดมาใหม่ล่าสุดนะครับก็คือ Ford Next Gen Ford Ranger นะครับ XLS นะครับตัวนี้มีจำหน่ายตั้งแต่แคปและ 4 ประตู นะครับต้องบอกว่าเป็นออโต้ตัวเริ่มต้นอันนี้ก็ แต่งมาแบบเต็มสูบแล้วนะครับ เห็นไหม ราคา ประหยัดแต่งหล่อนะครับก็แต่งได้เหมือนกันนะฮะก็เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาได้นะครับ Next Gen Ford Ranger นะครับ XLS เนี่ย เป็นออโต้ยกสูงนะครับตัวนี้มาด้วยกำลังเครื่องยนต์นะครับดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับ170 แรงม้านะฮะแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่าย 879,000 บาทนะฮะเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะ เริ่มจากอย่างแรกนะครับ ที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นสกู๊ปนะครับด้านบนนี่สกู๊ปฝากระโปรงนะครับตัวนี้นะครับเป็นทรงฟิตทรงฟิตเนี่ยมันจะขนาดใหญ่เลยนะเห็นไหมครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะฮะ เราติดเป็นสี two-tone ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับสี two-tone เป็นยังไงนะครับโดยพื้นฐานนะครับก็ตรงพวกนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับเราก็จะตัดสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะฮะ เราจะไม่ได้ติดงานดำด้านล้วนให้ลูกค้านะเราจะติดงานเป็นสี two-tone อย่างนี้ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับหรือท่านลูกค้าท่านใดต้องการดำด้าน นะครับหรือ ต้องการเป็นแบบ TO เนาะแบบขีดแดงนะครับช่องแดงหรืออะไรยังไงแจ้งได้ นะครับเราทำให้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะครับไม่มีการเก็บเงินเพิ่มนะ เลือกได้ สัญลักษณ์เนี่ยนะครับมันก็จะมีรูปม้ามัสแตงนะครับ รูปแรดรูปวัวกระทิง นะฮะหรือ เป็นแบบโล่งๆไม่มี สัญลักษณ์อะไรเลยก็แจ้งได้นะครับตัวสัญลักษณ์เนี่ยจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถหรือสีแดงสีอะไรอย่างเงี้ยครับแจ้งได้เหมือนกันนะ กระเถิบมานะครับอีกอย่างหนึ่งที่เราติดก็คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์คันนี้ก็ติดเป็นสติกเกอร์สีแดงนะครับเพื่อให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น เถิบมาครับตัวกระจังหน้านะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ นี่ฟอนต์นะครับก็เป็นดำขอบแดงแบบนี้นะเห็นไหม ตัวฟอนต์ตัวกระจังหน้าเนี่ยเราสามารถเลือกสีได้นะครับว่า เราจะติดสีไหนดำล้วนดำขอบแดงดำขอบขาวขอบน้ำเงินขอบอะไรก็แจ้งได้นะฮะเหมือนที่บอกนะครับเราไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มนะ ไฟ LED 3 จุดนะครับตัวนี้ นะฮะ ตัวกระจังเนี่ยนะครับ FORD เนี่ยเดี๋ยวที่เราติดกันที่เราเห็นเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำล้วน นะครับ แต่ถ้าเกิดต้องการทำสีเหมือนที่ก๊อฟเคยรีวิวไปนะครับที่เป็นกรอบเป็นสีกาไฟก็สามารถแจ้งก๊อฟได้นะครับ กระเถิบมานะฮะ ครอบไฟหน้านะครับตัวครอบไฟหน้าเนี่ยก็เป็นสีดำด้านนะครับ มันก็ทำให้รถดูคมดูเข้มมากยิ่งขึ้นเห็นไหมมันรับกับตัวกระจังหน้าเลย นะฮะดูหล่อเลยนะฮะ หล่อมากๆนะฮะที่สำคัญไม่บังไฟวิ่งกลางวันนะฮะ ไฟหน้านะครับรุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะฮะ กระเถิบมาที่ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะเป็นตัวฮาโลเจน นะครับไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นฮาโลเจนนะเป็นหลอดสีเหลืองนะครับ สวยงาม รถรุ่นนี้มีห่วงลากนะครับด้านหน้าฝั่งซ้าย นะครับตัวนี้นะเห็นไหมนี่ นะครับหล่อๆเลยนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวนะครับแต่ถ้าเราซื้อจริงๆเราอาจจะไม่ได้คุมเป็นดำแดงเป็นดำล้วนนะครับเป็นดำขาวก็แจ้งได้ นะก็เถิบมาคิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วนี่แบบมีหมุดตัวหมุดเนี่ยนะครับมันไม่ได้เจาะกับตัวรถนะมันเจาะแค่กับตัวคิ้วล้อนะครับเพื่อให้ดูสวยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับตัวหมุดตัวนี้มันจะทำให้รถดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นเห็นไหมตัวรอบตัวหมุดเนี่ย มันจะมีเรื่องของลูกเล่นนะฮะ มากขึ้นกว่าเจนก่อนๆเนาะ เพื่อให้มันดูสวยดูมีลูกเล่นนะครับ ล้อแม็ก นะครับก็ ตัวนี้ นะฮะมาใส่เปลี่ยนแม็กนะฮะเป็นแม็ก20 นิ้วนะครับเป็นงานของ AA นะครับมาเวลดำขีดแดงนะครับจับคู่กับยางซูแม็กนะตัวนี้เป็นยาง AT นะครับ275 55 R20 นะครับนี่ สวยงามเลยนะครับคันนี้คุมโทนดำแดงแบบ ทุกมิตินะครับ ก็ให้ดูออฟเซ็ตนะ เห็นไหม พอดีเป๊ะนะครับ ไม่โดนจับครับแน่นอนอันนี้วิ่งปลอดภัยนะครับ ก็เถิบมานะครับตัวนี้ก็เทอร์โบนะครับนี่ สัญลักษณ์ นะฮะ ตัวคีบนี่ระบายความร้อนได้นะฮะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยว นะครับ กันสาดนะครับคันนี้ใส่กันสาดแต่งนะนี่ก็จะเต็มขอบแบบนี้นะครับ นี่ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิก นะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะตัวนี้เบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำด้าน แล้วก็สติกเกอร์กราฟิกนะครับสติกเกอร์กราฟิก เดี๋ยวก็ถอยให้ดู เห็นไหม สวยงามเลยนะครับสติกเกอร์กราฟิกเนี่ยเห็นลายอย่างเงี้ยนะครับเราเลือกสี เลือกฟอนต์เลือกลายเลือกขนาดได้นะครับ จะเป็นเทาล้วนเทาแดงเทาน้ำเงินแจ้งได้นะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้าน ใส่ roll bar เหล็กนะครับของ Outlander นี่ ตัวเนี้ยนะครับหลายท่านเคยถามมานะครับว่ามันคืออะไรส่วนใหญ่เนี่ยไม่เห็น ติดอะไรเลยแล้วทำไมมีมา roll bar รุ่นนี้นะครับมันรองรับตัวถาด เนาะถาด ติดสัมภาระบางคนเนี่ยเขาจะติดถาดนะเป็นเหล็กขึ้นมาแล้วก็มีถาดอยู่ข้างบนนะครับไว้ใช้วางของอีกชั้นหนึ่งก็ตัวนี้ก็ตรงรุ่นก็ต่อได้เลยนะครับมันไม่ต้องเจาะ roll bar นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะต่อถาด มีเหยียบขึ้นท้ายกระบะครับ ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้าน ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้ใส่ครอบไฟท้ายนะครับ FORD เข้าไปเนาะ ตัวนี้ก็พื้นเป็นดำด้านนะครับแล้วก็ฟอนต์ก็เป็นดำขอบแดงนะครับติดสติ๊กเกอร์ นะครับคำว่า Ranger สีแดงแล้วก็ตัวกันชนท้ายนะฮะ ก็สวยงามเลย นะครับคราวนี้ก็ขออนุญาตเนาะคลิปนี้ไม่เปิดภายในนะครับเพราะรถมันเป็นสีดำ นะฮะหลายท่านรีวิวกันแล้วก็เนี่ย ก็จะมีรอยมือรอยอะไรนะครับเราก็พยายาม save รถลูกค้าให้เต็มที่ที่สุดนะครับเพราะอันนี้ก็มาขอน้องเขารีวิวเนาะก็ จะไม่เปิดข้างในเพราะเดี๋ยวมันมีรอยมือตอนเช็ดมันก็จะ กันเผื่อไว้นะครับ ยังไงนะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ สามารถส่งรูปและคลิปนี้มาได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทร ID Line กับขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้นะครับหากมีอะไรผิดพลาดตกหล่นประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ